ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมนายช็อปในรายการ Dark Black แพคมาเล่าสำหรับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของ1ใน 72 ปีศาจที่คอยรับใช้โซโลมอนนะครับเรื่องราวของปีศาจตนนี้จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับเอลิกอสเป็นปีศาจตนที่ 15 ในแดนนรกครองตำแหน่งเกรทดยุคคุมแดนเหนือมี 60 พยุหเสนาภายใต้บังคับบัญชาเอลิกอสจะปรากฏกายในร่างของอัศวินหนุ่มหน้าตาดีพร้อมทวนและธงบางคนก็บอกว่าเป็นพญานาคหรืองูพิษแต่ในอีกมุมหนึ่งเอลิกอสจะปรากฏกายในร่างของผีที่น่ากลัวบางครั้งก็ขี่ม้ากึ่งโครงกระดูกมาด้วยหรือขี่ Steed of Abigor ซึ่งเป็นสัตว์รับใช้ในนรกและเป็นของขวัญที่ได้จาก Beelzebub เจ้าม้า Steed of Abigor นั้นถูกสร้างมาจากซากของม้าจากสวนเอเดนเอลิกอสสามารถค้นพบสิ่งที่ซ่อนอยู่รู้อนาคตของสงครามและวิธีที่จะทำให้เหล่าทหารในสงครามไปถึงจุดจบของสงครามนั้นเอลิกอสสามารถดึงดูดความโปรดปรานของเหล่าขุนนางอัศวินหรือบุคคลสำคัญต่างๆและมอบมันให้แก่นายผู้เรียกเอลิกอสจะแข็งแกร่งที่สุดในช่วงต้นเดือนมิถุนายนเอาล่ะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของเอลิกอส1ใน 72 ปีศาจที่คอยรับใช้โซโลมอนนะครับสำหรับคราวหน้าจะเป็นเรื่องอะไรมาคอยติดตามชมกันแต่สำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ